โอ๊ยอะไรมันจะเวอร์ขนาดนี้คะแค่ปื้มบอกว่าอยากกินส้มตำที่อื่นมันต้องเวอร์ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็อยากกินเวอร์ๆเนาะปะเก๋ปะ
พี่ๆทำอะไรกันอยู่คะปื้มอยากกินส้มตำปูปลาร้า
พอดีเลยพี่เก๋มีสูตรใหม่
มาเดี๋ยวพี่ช่วยตำ
ไม่เอาปื้มอยากกินรสมืออื่นบ้าง
คุณพี่เอาส้มตำพม่าไหมคะ
ไม่เอาอยากกินตำคุณป้าหน้าหมู่บ้าน
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จัดให้แบบเวอร์ๆเลยค่ะเวอร์เลย
ค่ะ
มันจะอร่อยไปกว่าฝีมือเราได้ยังไงอะพี่อ้อม
ก็ว่างั้นแหละเขาอยากเปลี่ยนรสชาติให้เขา
โอ้
เฮ้ย ซื้ออะไรมากันวะถุงใหญ่ไปเริ่มเลย
อยากได้ของอร่อยก็จัดเวอร์ๆไปเลย
เออเอาเว่อร์ๆเลยนะ
มาแล้วค่ะ
เวอร์พอไหมคะ
พอไหมคะ
ค่ะ เออปื้มอยากได้แบบตะเกียบได้ไหมคะ
นี่ค่ะตะเกียบ
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอครับ
เวอร์ๆไหมคะ เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
พี่ไม่พอใจอะไรปื้มมาคะเนี่ย
ลูกน้องที่ไหนเขาจะไม่พอใจเจ้านายล่ะคะ
ปื้มเผ็ดอะค่ะขอน้ำแก้วนึงค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้โห
เวอร์ไหมคะ
ค่ะเวอร์ดีค่ะ
ที่รักรีบไปแปรงฟันนะครับ เดี๋ยวพี่จะออกไปหน้าเต็นท์
ขอแปรงสีฟันหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เอาสีม่วงเนาะ
สีเทาเอาสองสีผสมไปเลย
เอาสองสีไปเลยจะได้เวอร์เวอร์
เออเออเออชอบเวอร์เวอร์นะ
ชอบเวอร์เวอร์
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะไปแปรงฟันค่ะ
ไปแปรงฟันค่ะ
โอเคค่ะ
แปรงฟันค่ะ
พี่โกรธอะไรปื้มปะคะเนี่ย
เปล่าค่ะก็เวอร์เวอร์ไงคะ
โอ้ยพี่แล้วนี่ยาสีฟันแบรนด์ปื้มเขาใช้แค่นิดเดียวค่ะงั้นพี่ไปหยิบหวีให้ปื้มค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหวีให้ปื้มด้วยเลยนะคะ
ตรงนี้เหรอเอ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 อ
พี่อ้อมอ่าใช่พี่อ้อมหวีตรงนี้นิดนึง
หวีอะไรอะคะพี่ใหญ่ขนาดเนี้ย
ก็เวอร์เวอร์ไงคะ
โอ้ยอะไรมันจะเวอร์ขนาดนี้คะแค่ปื้มบอกว่าอยากกินส้มตำที่อื่นมันต้องเวอร์ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็อยากกินเวอร์เนาะปะเก๋ปะ
เขาไม่ได้โกรธอะไรปื้มจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่ได้โกรธค่ะใครจะไปโกรธคะเจ้านาย